ยกขึ้นสูงสูงมันจังเออนั่นล่ะเออ
สูงก็บ่แม่นมันสิขาดแด
ยกขึ้นสูงสูงพันเสียงเสียงพันแล้วก็พี่ขึ้นกับพันสองเทือมันก็ขาดปืดโหลดตัว เออ ขันพันข้างเดียวแล้วเทือมันเด้งขันพันสองข้างบ่ค่อยเด้ง
<laughs>
อิหยังล่ะ
มันเด้ง